ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ใหญ่ อันนี้ลูกค้าส่งมาทั้งหัวทั้งสายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จากที่มันเป็นสนิมนะ มันเป็นสนิมเนี่ยค่ะ ลูกค้าส่งมารอบนี้มีทั้งหมดสี่ตัวเนาะ แต่อันนี้ลูกค้าส่งมาทั้งหัว ทั้งหัวค่ะ จากที่มันเป็นสนิมเยอะมากนะ เนี่ยจ้ะ มันเป็นแบบนี้เนาะ มันเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบนี้เนาะ สนิมจริงๆ สนิมแบบนี้เลยนะจ๊ะ เนี่ยสนิมแบบนี้เนาะ แล้วเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ ขัดให้มันเป็นแบบนี้ ขัด ให้ลูกค้านะคะ ก็ได้ใช้กันไปนานๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาอาบวานิช ประกอบส่งให้ลูกค้าเนาะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่สายลมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ นี่เห็นไหม